สวัสดีครับพี่น้อง FC ทุกท่านนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ผมก็จะมารีวิวนะฮะ Toyota Corolla Altis นะครับผม ปี 2012 นะครับคันนี้นะฮะ ปี 55 ครับ ใช้น้ำมันระบบเดียวนะครับผมเกียร์ออโต้นะครับ นี่นะเอกสารพร้อมหมดนะครับ ภาษีไม่ขาดปี 65 นะครับผม รถคันนี้ปี 12 นะครับผมปี 55 นะครับ ท่านพี่น้องท่านใดสนใจนะครับ หารถไว้ใช้นะครับ ในราคางบ 139,000 บาทนะครับ มาดูรถก่อนได้ที่บ้านแต้ตำบลท่าอำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์นะครับ วันนี้เรามีรถมานำเสนอนะครับ ผมหนึ่งคันนะครับ เป็นสีขาวมุกนะครับ สำหรับคันนี้นะครับ เครื่องดีนะครับ ผมนะฮะ ระบบสายไฟใหม่นะครับ วางสายไฟใหม่แล้วก็ เกียร์ดีนะครับ ผมช่วงล่างใช้ได้เลยนะครับ พร้อมขับทางไกลนะครับน้ำมันใช้ระบบเดียวนะครับ E 20 9195 เป็นเครื่องยนต์ดูโอนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับ มีไฟตัดหมอกมีฟิล์มแล้วก็เบาะเราหุ้มให้ใหม่นะครับ สีขาวมุกนะครับ หากท่านสนใจพี่น้องมาดูรถก่อนได้นะครับ ผมที่บ้านแต้นะครับตำบลท่าอำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์นะครับ ภายในประมาณนี้เลยนะครับนี่นะครับ หุ้มเบาะใหม่นะครับ สนใจก็มาดูนะครับที่บ้านแต้ตำบลท่าอำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์นะครับ เบอร์โทร 0933736126 นะครับ เบอร์โทร 0933736126 ครับ นะครับ มีมอเตอร์ไซค์ นี่นะครับผม ขอย้ำเบอร์โทรนะครับ 0933736126 นะครับ 0933736126 นะครับ มาดูรถที่บ้านแต้ตำบลท่าอำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์นะครับ สีขาวมุกนะครับผมราคามอเตอร์ไซค์นะครับ รถพร้อมวิ่งทางไกลนะครับ ID ไลน์ก็จะเป็นเบอร์โทรเลยนะครับ ตามด้วยภาษาอังกฤษ RIN นะครับ ลงให้หมดนะครับ ผมถึงจะขึ้นไลน์นะครับ พิมพ์ให้หมดนะครับ ทุกตัวเลยนะครับ พี่น้องท่านใดสนใจก็มาดูก่อนได้นะครับ ที่บ้านแต้นะครับตำบลท่าอำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์บริการคิดส่งตามระยะทางนะครับ ผม บริการคิดส่งตามระยะทางนะครับ 139,000 บาทนะครับผม 139,000 บาทนะครับเอกสารพร้อมมูลนะครับ ผม มีบริการขับส่งตามคิดตามระยะทางนะครับ นี่ครับก็มาดูก่อนนะครับ ที่บ้านแต้นะครับตำบลธาตุอำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์ตั้งราคาไว้ที่ 139,000 บาทนะครับ หากพี่น้องท่านใดสนใจนะครับ ก็มาดูนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวขอดูภายในนะครับ ผมด้านหลังนะครับ เป็นเบาะคนขับเป็นเบาะคนนั่งผู้โดยสาร นี่นะครับ 139,000 บาทนะครับ พี่น้องนะครับ หากท่านใดสนใจก็มาดูก่อนนะครับผม 0933736126 นะครับ 0933736126 ครับผม ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณพี่น้อง FC ทั่วประเทศเลยนะครับผมนะฮะ ดูเครื่องกันนะครับ ราคามอเตอร์ไซค์นะครับ ไม่ต้องไปคิดนานนะครับผม เครื่องยนต์นะครับ นะครับ เครื่องยนต์ดูโอนะครับผมสำหรับพี่น้องท่านใด มองหารถใช้นะครับ ก็มาดูกันก่อนนะฮะที่บ้านแต้ตำบลท่าอำเภอรัตนบุรี จังหวัดสุรินทร์นะครับ 139,000 บาท ราคามอเตอร์ไซค์นะครับ จะไม่คิดนานนะครับ นะครับ ขอบคุณทุกการติดตามนะครับ พี่น้องหากท่านชม คลิปจบแล้วนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านเลยนะครับ ที่เข้ามาชมนะครับผมไว้โอกาสหน้านะครับ ผมจะมารีวิวให้พี่น้องชมใหม่นะครับ สำหรับคลิปนี้ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ผม ขอบคุณที่ติดตามช่องรถมือสองนะครับ ขอบคุณครับ